ณ อนุสรณ์สถานบางปลา อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
และขอกราบเรียนเชิญท่านอำนวยเฉลิมกลิ่น
อนุสรณ์สถานลำดับที่ห้า
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเลน
ได้จัดกิจกรรมตักบาตรพุทธบุตรธรรมยาตราหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดรูป
น้อมถวายพานธูปเทียนแพสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้เรียนเชิญครับ
พิธีกรรมในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ พร้อมด้วยพระมหาเถรานุเถระ
สา ธุ
และพุทธบุตรธรรมยาตราเป็นเนื้อนาบุญ
นะโม
ได้รับเกียรติจากนายอภิวัฒน์เค้าภูไทย
ตัสสะ
ตังภะคะวันตัง
นายกเทศมนตรีตำบลบางเลนเป็นประธานฝ่าย
ตังภควันตัง
สะระณังคัจฉามิ
ฆราวาส จุดเทียนธูป
สารนังคัจฉามิ
โดยมีนายอำนวยเฉลิมกลิ่น
ธัมมัญจะสังฆัญจะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางเลน
ธัมมันจะสังฆัญจะ
น้อมถวายพานธูปเทียนแพแด่ท่านประธาน
มังพุทธมา
มาสัมพุทธัสสะ
สงฆ์ ก่อนที่กัลยาณมิตรเพียรใจโรจนสินวิไล
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จะได้นำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
และในโอกาสนี้ทุกท่านได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมกลั่นกายใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส
ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด
เพื่อเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่
ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา
ตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธรรมชโย
ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้ว
ผู้ดำริโครงการธรรมยาตราเพื่อการทำนุ
เต
ภิกขุสังโฆ
บำรุงพระพุทธศาสนา
ภิกขุสังโฆ
ต่อด้วยกัลยาณมิตรเกษมสุขภมรสถิต
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วย
และพันตำรวจเอกด็อกเตอร์สมศักดิ์เนียม
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
เล็ก ได้นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน
หนึ่งพันหนึ่งร้อย สี่สิบเอ็ดรูป
กัลยาณมิตรสิรินันท์โรจนสินวิไล
แรกนี้เราจะได้ตามติดติดตามสร้างบารมีกับหลวงปู่ไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม
นำกล่าวคำถวายคิลานเภสัช ส่วนกัลยาณมิตรดารุณีโรจนสินวิไล
เรียนเชิญทุกท่านน้อมถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ
นำกล่าวคำอธิษฐานจิต
สาธ
ทุกถ้อยคำได้กล่าวออกมาด้วยใจใสๆ
ุ
จากนั้นผู้นำชุมชนพร้อมด้วยคณะเจ้าภาพ ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญด้วยจิตที่เลื่อมใส จากนั้นคณะพุทธบุตรธรรมยาตราได้แปรแถวเข้าสู่พื้นที่ลานบุญอย่างสงบ เป็นระเบียบงดงาม เพื่อเป็นเนื้อนาบุญอันประเสริฐ ซึ่งมีพลังศรัทธาอันเนืองแน่นของพุทธศาสนิกชน นับเป็นช่วงเวลาพิเศษที่ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญสร้างมหาทานบารมี บนผืนแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ทั้งนี้การสืบทอดวัฒนธรรมอันดีงามของชาวพุทธ ด้วยการตักบาตรแด่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ เป็นพุทธประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล การตักบาตรคือการให้กำลัง ส่งเสริมให้คณะพระภิกษุสามเณรได้มีแรงกายแรงใจ เพื่อการศึกษาและทรงคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และนำแสงสว่างแห่งธรรมมาเผยแผ่สู่ใจชาวโลก ซึ่งการที่ทุกท่านได้มาสั่งสมบุญบนแผ่นดินอันศักดิ์สิทธิ์ ในเส้นทางพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร นับเป็นอุดมมงคลอันยิ่งใหญ่ และยังเป็นบุญทับทวี ทั้งนี้กิจกรรมตักบาตรถือเป็นหนึ่งในกิจวัตรกิจกรรมในโครงการธรรมยาตรากตัญญูบูชามหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร อนุสรณ์สถานเจ็ดแห่งปีที่ สิบสาม และการจัดตักบาตรณอนุสรณ์สถานบางปลาครั้งนี้ จัดขึ้นเป็นครั้งสุดท้ายของโครงการธรรมยาตราในปีนี้ค่ะ
วันนี้ก็มีความปลาบปลื้มยินดีครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับ
อ่าครับก็อนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะคร
ในโอกาสที่มีโครงการธรรมยาตัรานะครับมาที่วัด
บสาธุปลื้มไหมคร
บริเวณพื้นที่วัดบางปลา
ับ อ่าปลื้มขอเสียงสาธุครั
ซึ่ง ปีนี้เป็นปีที่สามครับที่ผมเคยมาร่วมกิจกรรม
บ สา ธุ ปลื้มปลื้มเนาะ
ส่วนใหญ่แล้วจะมาตอนเย็น
มหาทานบารมีนะครับ
ตอนที่มีพิธีจุดจุดประทีปนะครับ
และสิ่งที่สำคัญ
แล้วก็มีโอกาสมาตักบาตรใน
หนึ่งนะครับ อ่าเราบอกว่า
เช้าวันนี้นะครับเป็นครั้งแรก
เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้เลยนะสำหรับการตักบาตรเนาะ
ก็รู้สึกว่า เอ่อเป็นความประทับใจที่
นี่ครับ
เอ่อ
มหาทานบารมีของเรา
จะทำให้แบบไม่รู้ลืม เพราะว่า
อนุสรณ์
เพราะว่าแบบว่า
บางปลาอ้าวอาหารบิณฑบาตของเราไปตรง
พิธีการที่ตักบาตร ในวันนี้นะครับ
ตรงชมพูครับอาจารย์ตั้งลงแล้วครับ
แตกต่างจาก การทำบุญตักบาตรที่เคยทำมานะครับ
โดยโดยรอบหรือเปล่า ไม่รอบไม่รอบ
เป็นพิธีการที่มีการจัดรูปแบบ
ตรงสีชมพูอยู่ตรงไหน อ่าอ่าอยู่ใกล้ๆ
ให้ศีลให้พรแล้วก็มีการนั่งสมาธินะครับ
อาตักบาตรเยอะครับตอนนี้เยอะเยอะมากเยอะมากบาตรมาเนาะอ่าร่วมดีโชติช่วง
ซึ่งมีผลดีกับชุมชนนะครับเพราะว่าทำให้จิตใจสงบ
อยู่ไม่ไกลบ่อย่าน
แล้วก็
เออ
มีความ
ดินแดนนี้หลวงปู่มาเผยแผ่ครับ
เข้าถึงนะครับในพุทธศาสนามากขึ้น
ได้มาในงาน
จากนั้นพวกเราก็ไปที่วัด
ธรรมยาตรา ปีที่สามนะครับ
ไปเก็บจะมีครับผมยังมีเก็บดอกไม้ให้เก็บกันอีกโอ้เหลือเยอะเลยครับเป็นแสนดอกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ปิดสวนด้วยนี่
ก็ มาสองปีแล้วคือครั้งนี้ปีที่สามก็ดีใจว่า พระมา ทำบุญตักบาตรกันประมาณหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
อ่าปิดสวนด้วย อ่าปิดสวนยี่ห้าปิดสวนสุดท้ายวันสุดท้าย
องค์ ก็ คนทุกท่าน
โอ้
ประชาชนก็ดีใจที่ได้มาร่วมตักบาตรสืบพระพุทธศาสนา
อ่า ด้วย อ่านะครับอยู่ฝั่งไหนร่วมฝั่งนั้น
ไปในทางที่ดี
ตรง
คนล้มหลานเลยครับ ดีใจ เปลี่ยนแปลงมาสามปีก็ปีนี้ก็จัดใหญ่จะดูนะครับชุมชนก็บางคนเขาก็ที่เขาสนใจเขาก็อยากมากันทั้งนั้นนะครับ เพราะพระเยอะมาเนี่ย มันไม่มีที่ไหนนะครับ ก็มีที่นี่อ่ะที่ที่รู้มาก็มีที่นี่ที่เดียวนะครับที่ ผู้คนก็มากันเยอะแยะหมดครับ
ก็เราชาวตำบลบางปลาก็
เอ๊ะไม่ลองกันหมด น่าจะยืนใกล้ๆโอ้
ดีใจนะครับ
อาจารย์บาทครับช่วยกันอีกนิดเดียวครับชมโอ้
ปลื้มใจ ที่มีมหาบุญใหญ่ ที่มา
เอา
ทุกปีนะครับ
อาจารย์บาทผมชมพูครับ
ก็ ชาวตำบลบางปลา
จุดเราจะ เก็บของจากวัดครับ
ชื่นชม ได้ รำลึกนึกถึง นะครับที่มาจัดงาน ให้กับ ชุมชน ชาวตำบลบางปลา ได้มาร่วมศรัทธา ทุกปี นะครับ ก็ ขออนุโมทนากับ หลวงพ่อธรรมชโย นะครับ